พี่แก้ว
เร็ว เก็บข้าวของ
พี่ขุนเลือดเต็มไปหมดเลย
ไวๆเข้า เก็บข้าวของ
เก็บของ
แล้วบอกกับน้อง รีบหนี
พี่จะหนีไปไหนอ่ะ
พี่แพ้สงคราม ถูกย่ำยี เกือบตายไปที วิ่งพลาน
สองคนถูกตัดขาด
ลูกพ่อ
หน้า อนาถจริงน้อง เสียงลูกร้องไห้ ใจเหี่ยวห่อ
สิ
ชีวิตแม่ทอพลิกพัน
เป็นห่วงลูกชาย
ยังไง
ทั้งสอง กลัวว่าจะมอง หมนไม่ ห่วงเมียและลูกทุกใจ ยืนใจหาย หุ่นหัน ห่วงลูกยิ่งใหญ่
เป็นยังไงพี่
กลัวใครมาแย่ง ไอ้ขุนจริงฉีกแบ่ง พยอง
เชกผ้ายันเป็นสามส่วน
เอาให้ลูกไปคนละผืน พี่จะเก็บไปผืนนึง
นะครับ แล้วแบ่งให้ลูกเอาไว้
แล้วรีบไป
พวกพม่า
ไปเลย
พร้อมที่จะจับตัวขุนณรงค์ให้ได้
ตามไป ตามไปให้ได้
พยายามสู้พางหนีพางครับ
มีฤทธิ์มากหรือมึงอะฮะไอ้ลูก มีฤทธิ์ยังหรือมึงอะ
เย้
ไม่ต้องให้ใครช่วย
เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่
วันนี้ตายที่นี่อะ
โอ้ยวุ่นวายตั้งแต่หัวค่ำเลย
กำนันวิ่ง มาเห็นเด็ก ตกอยู่ระหว่างทางครับ
ฉันว่าแล้ว เวลาทำอะไร